ครับวันนี้ไทรรถแห่ไม่มีงานนะครับ ผมมาซ่อมประตูอัตโนมัติประตูลม หรือแล้วครับเช็คไล่เช็คไปแล้ว สวิตช์ ไหนอะสวิตช์ปิดเปิดครับ ไม่เสียนะครับ แต่ว่าปิดเปิดไม่ได้สั่งงานไม่ได้ หรือ สวิตช์ตัดลม ก็ใช้ได้นะครับ หรือปลั๊ก เช็คที่ปลั๊ก ก็มาดูสีไฟสีสายไฟ สีดำสี ฟ้า สีแดง ตรงนี้สีแดงแต่ไล่ไปข้างล่างเป็นสีส้มนะครับ ออกส้ม ตรงนี้ไล่ไปถึงข้างล่างนะครับ จุดข้างในนะครับ จุดใต้คัสซีแล้วครับ ประตูตัวนี้มันปิดเปิดไม่ได้นะครับองศาผิดนิดเดียวนี่คือปิดไม่ทำงานเลยนะครับประตูนะครับ ปิดเปิดไม่ออกเลยตั้ง รถ โยกตัวเยอะๆนี่มันเคลื่อนได้นะครับ ก็ต้องมาตั้งใหม่ ตั้งบ่อยนะครับประตูอัตโนมัติเนี่ย มันใช้งาน ค่อนข้างหนักนะครับ ใช้งานบ่อยประจำประจำนะครับ น็อตพวกนี้มันจะคลายหมดนะครับ ตอนนี้ผมก็ขันจนน็อตหกเหลี่ยมมันขาดไปตัวหนึ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวลงไป ไล่สายไฟข้างล่างก่อนครับเช็คดูว่ามันมีไฟไหม ก็ เข้าใต้ท้องรถก็ยากนิดนึงนะครับมันต่ำ นะครับความต่ำเข้ายาก เวลามาซ่อมงานใต้ท้องรถมันมายาก ตอนนี้ก็ไล่สายไฟมาจากนู่นนะครับ มาจาก จุดนู้นครับจุด วาล์วลม ไล่มาเดี๋ยวมาถึงจุดนี้จุดเจ็ดทางแยกขึ้นหัวรถ ดีที่มันสวิตช์บนหัวรถมันยังใช้งานได้นะครับ แต่สวิตช์ที่ประตูมันใช้งานไม่ได้ ก็เป็นหลายงานนะครับแต่ไม่มีได้โอกาสซ่อมครับพอดีก็ไม่สบายเพิ่งจะหายไข้ครับ ก็เลยมาซ่อมนะ เดี๋ยวผมจะต้อง เช็คก่อนนะครับ ดูจุดเชื่อมต่อตรงนี้ก่อนนะครับมันออกจากแบตนะตรงนี้ เนี่ย น้ำครับ เต็มเลยครับน้ำ เข้ามาไงครับ ช่วงนี้มันวิ่งงานก็เจอแต่ฝนเนาะ มันเป็นจุด ที่เขาต้องต่อสาย เป็นสามทางแยกกันครับ เปิดออกมามีแต่น้ำเลยครับ ก็ต้องมาเช็คตรงนี้แหละ ดูน้ำครับ สาย ไฟขึ้นหัวรถไปสวิตช์หัวรถกับไปสวิตช์ตรงประตูมันเส้นเดียวกันนะครับเนี่ย แล้วเอาไฟมาจ้ำตรงนี้แล้วก็ แต่ว่าสวิตช์ที่รถ จิ้มตรงมันใช้งานไม่ได้ ก็แสดงว่าสายตรงนี้มันจะต้องมีปัญหาไม่ขาดในก็จะต้องมี มันไม่มีจุดต่อนะครับเป็นเส้นเดียวยาวมาเลย จะต้องเช็คว่ามันขาดในไหม นี่ครับเจอแล้วครับ หาก็จะเจอปลอกมันหุ้มอยู่นะ ไม่รู้เลยครับ ต้องฉีกปลอก แล้วก็สายในไปสายใน เดี๋ยวจัดการซ่อม จิ้มจิ้มหามาดูว่ามันใช้ได้ไหม